สำหรับคาบเรียนสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นคาบของ English Time นะคะ นักเรียนจะเป็นการคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราทั้ง 3 ห้องเนี่ยนะคะ คัดไปไม่เท่ากันแน่นอน ดังนั้นไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนเดี๋ยวคุณแนทจะบอกนะคะ ว่าห้องไหนให้คัดคำที่เท่าไหร่ โอเคไหมเอ่ย มีใครไม่มีสมุดคัดคำศัพท์ไหมคะ มีไหมเอ่ย ไม่มีนะ แสดงว่านักเรียนสามารถดูในสมุดคำศัพท์เล่มสีขาวของตัวเองได้เลยนะคะ ส่วนใครไม่มีนะคะ สามารถแจ้งคุณครูได้ เดี๋ยวคุณครูจะพิมพ์ให้ไปทีละห้อง อ่ะฟังดีๆนะ ห้องครูฝนนะคะ ห้องป.1/1 ครั้งที่แล้วนะคะ คัดไปถึงคำที่ 114 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ขึ้นคำที่ 115 116 แล้วก็ 117 นะคะ ห้องครูฝนจะวันนี้นะคะจะคัดทั้งหมด 3 คำ คำที่ 115 116 แล้วก็ 117 นะคะ ฟังทีละห้องนะ สำหรับคำที่ 115 นะคะ จะคือคำว่า little นะคะ little แปลว่าเล็กน้อย ส่วนคำที่ 116 จะเป็นคำว่า new นะคะ แปลว่าใหม่ ส่วนคำที่ 117 นะคะ จะเป็นคำว่า long แปลว่ายาวนะคะ อันนี้คือห้องครูฝน อ่ะเพชรเอาขึ้นมาทำเลย ดูในสมุดคำศัพท์เล่มสีขาวของตัวเองได้เลยนะคะ ต่อมา ห้องป.1/2 นะคะ ห้องคุณครูทิพย์ ครั้งที่แล้วถึงคำที่ 122 ใช่ไหมคะ วันนี้คัดคำที่ 123 124 แล้วก็ 125 ค่ะ วันนี้คนละ 3 คำพอนะคะ ห้องครูทิพย์นะคะ คัดคำที่ 123 124 แล้วก็ 125 ค่ะ ใช้ดินสอนะคะ ขีดไว้ได้เลยลูก แล้วเราก็จะไปลอกตามนะคะ ซึ่งคำที่ 123 นะคะ จะเป็นคำว่า outdoor นะคะ แปลว่าข้างนอก คำที่ 124 จะคือคำว่า weather นะคะ weather แปลว่าสภาพอากาศ แล้วคำที่ 125 นะคะ จะแปลว่า sunny นะคะ sunny แปลว่ามีแดดนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับฤดูแล้วนะคะ ซึ่งห้องครูทิพย์คัดไปเร็วมากนะคะ ห้องครูแนทนะ ห้องครูแนทจะช้ากว่าเพื่อนนะคะ วันนี้ห้องครูแนทจะเริ่มคำที่ 106 นะคะ ห้องครูแนทจะเริ่มคำที่ 106 107 แล้วก็ 108 ค่ะ ห้องครูแนทนะคะคำที่ 106 107 แล้วก็ 108 นะคะ คำที่ 106 จะเป็นคำว่า car นะคะ แปลว่ารถยนต์ คำที่ 107 จะคือคำว่า robot นะคะ robot แปลว่าหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็คำที่ 108 คือคำว่า bicycle นะคะ แปลว่ารถจักรยานยนต์นั่นเอง อ่ะลงมือทำเลยค่ะ ดูในสมุดคำศัพท์นะคะ เล่มสีขาวได้เลยมีใครไม่มีไหมคะนักเรียน มีไหม อ่ะมีอคิราคนเดียวใช่ไหมลูกอคิราเดี๋ยวคุณแอส่งให้ในไลน์ได้ไหมคะคุณย่า อ่ะเดี๋ยวคุณแอ
99เลยอะค่ะเพราะว่าช่วงที่ออนิวไม่อยู่อะไม่ได้ดูให้เลย
อ๋อ เขาไม่
เดี๋ยวให้เขาคัดย้อนหลังให้ค่ะ
อ่ะให้เขาคัดย้อนหลังเลยค่ะคุณย่าเดี๋ยวคุณแอจะส่งคำศัพท์ให้
ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้ออนิวถึงคำที่เท่าไหร่แล้วคะในสมุดอะค่ะ
ค่ะ แล้วหนังสือของออนิวอยู่ที่ไหนอะคะคุณครู
มันเป็นสมุดคัดคำศัพท์อะค่ะคุณย่า
อ๋ออ๋อ นิวเขาไม่มีเหรอคะ
คุณครูให้ขึ้นเล่มใหม่อะค่ะไม่ทราบว่าน้องได้ทำไหมเอ่ย
อืม
ไม่งั้นเอาสมุดเล่มใหม่นะคะมาเขียนได้เลยเพราะว่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆไปหลายคำแล้วค่ะ
ก็คือ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะแล้วคุณครูช่วยส่งมาให้เลยค่ะเดี๋ยวให้เขาคัดตามหลังให้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้น้องต้องเริ่มคัดคำที่
ค่ะเดี๋ยวเริ่มคำที่106ถึง108ใช่ไหมคะ
น้องต้องไปคัดย้อนหลังอะค่ะคุณย่าเพราะว่าน้องยังไม่ได้คัดตามเพื่อนหลายคำนะคะน้องต้องเริ่มคัดคำที่96อะค่ะคุณย่าจดไว้ให้คุณแนทหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณแนทจะส่งหน้านี้ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เอ่อ ของนิวคัดถึง 98แล้วค่ะ
เพราะว่าออนิวขัด 98เหรอคะ
ค่ะเริ่มคำที่99เลยค่ะ
อ่ะ ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้คัดคำที่99นะคะจนถึง108นะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้องไม่ทันเพื่อนค่ะเดี๋ยวคุณแนทส่งให้เลยนะคะ
ได้ค่ะได้ ค่ะ
ค่ะ อ่ะคัดเลยนะคะวันนี้คนละ3คำพอนะคะจะเป็นคาบสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะเด็กๆ อ่ะคุณแอส่งให้น้องออนิวแล้วนะคะ จะเป็นหน้าคำศัพท์นะคะตั้งแต่หน้า98จนถึง คำที่98จนถึงคำที่117นะคะ คัดแค่คำที่108พอนะคะคุณย่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
คำที่98นี่เป็นคำว่าแอปเปิลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเขียนแล้วค่ะ
ค่ะ คุณแอส่งให้ในไลน์แล้วนะคะเปิดดูรูปภาพได้เลยนะคะออนิวเนื่องจากว่าออนิวขาดโรงเรียนหลายวันเนาะเพื่อนๆก็เลยคัดนำหน้าไปแล้วนะคะ นักเรียนคะวิธีการคัดนักเรียนอย่าลืม ตีช่องเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวคุณแอจะ ยกตัวอย่างนะคะช่องให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะคะ เราต้องแยกกันคัดนะคะ นักเรียน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเปิดเรียนตามปกติแล้วนักเรียนมาเรียนครบทุกคนนะคะ นักเรียนจะได้คัดเท่าเพื่อนในห้องเรียนของตัวเองเนาะ นี่นะคะก็จะเป็นช่องนะคะ ตัวอย่างตีช่องเหมือนเดิมนะลูกนะ เราจะตีทั้งหมด3ช่องนะคะ ช่องแรกเป็นช่องของคำศัพท์นะคะ ช่องที่2เป็นช่องของคำอ่าน ส่วนช่องที่3เป็นช่องของคำแปลนะคะ ช่องแรกจะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เวลาคัด1คำนะคะ 10 บรรทัดหรือว่า 10 รอบเหมือนเดิมนะคะ ส่วนช่องที่2คำอ่านนะคะ จะเป็นคำอ่านที่เป็นภาษาไทย ส่วนช่องที่3นะคะ จะเป็นคำแปลนะคะ ที่เป็นภาษาไทยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นตีช่องตารางเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดตีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนหัวข้อข้างบนไว้นะลูก ทำเหมือนเดิมพวกเราเลยค่ะ ลงมือทำเลยนะคะ ชั่วโมงสุดท้ายเราจะเลิกเรียนเวลาเท่าไหร่เอ่ย
บ่ายโมง45ค่ะ
บ่ายโมงสี่สิบห้าเนี่ย บ่าย
บ่ายสามสี่สิบห้า
3:40 นาทีนะคะ
ครับ
เราจะเลิกเรียนเวลาบ่าย3:40 นาทีนะคะ ซึ่งจะเป็นเวลาเดียวกับเด็กที่เรียนออนไซต์พอดีนะคะ เด็กๆ
จะบ่ายโมงอะไรอีกอะมี15นะ
มันจะเย็นแล้วลูกมันไม่บ่ายแล้วนะคะ มันจะ4 โมงเย็นแล้วนะคะ ลงมือทำเลย พรุ่งนี้ต้องคิดถึงนักเรียนแน่ๆเลย เพราะว่าไม่เจอนักเรียน2วัน
เรียน2 วัน
ครูขาเดี๋ยวแม่ขอให้ซัมเมอร์ไปธุระกับแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ให้คัดคำศัพท์ย้อนหลัง
ได้ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวค่อยคัดย้อน
ค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวค่อยคัด
หลังได้ค่ะ
ค่ะ
ย้อนหลังได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ กฤษดารีบเขียนนะลูก เขียนสวยๆนะ เดี๋ยวไม่เสร็จนะคะ มีใครยังไม่ได้ตารางเรียนมีไหมคะนักเรียนมีไหมลูก มีไหมตารางเรียนที่เราจะยึดอันปัจจุบันนะคะเป็นหลัก ไม่มีใครไม่ได้เนาะ
พ่อหนูส่งมา
เพราะว่า
พ่อหนูส่งมา
ห้องคุณแนทคุณแนทก็ส่งให้แล้วเมื่อเช้านี้นะคะ ห้องครูทิพย์กับห้องครูฝนครูทิพย์กับครูฝนน่าจะส่งให้แล้วนะคะ ตารางเรียนด้านบนมันจะเขียนว่า1/3นะคะ เราจะใช้ตารางเรียนนี้เนื่องจากว่า เป็นตารางเรียนที่เรายึดออนไลน์นะคะ นักเรียนคุณแนทจะสอนห้องออนไลน์นะคะ วิชาพิเศษของเรานะคะ ที่จะมีคุณครูเข้าก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นครูฝน วิชา phonics เป็น Teacher Mark นะคะ วิชาศิลปะจะเป็นคุณครูปรเมศนะลูกนะ วิทยาการคำนวณนะคะครูยุ้ย ภาษาจีนเหล่าซือพละบกจะเป็นคุณครูแกะนะคะ เดี๋ยวต้องให้ครูแกะมาสอนออนไลน์นะคะเด็กๆ แล้วก็จะเป็นกาเคนนะคะ เดี๋ยวกาเคนคุณแนทต้องไปสอบถามก่อน ว่าจะเป็นครูส้มเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่าตารางเรียนนะคะ นักเรียนของคุณครูบางท่านเนี่ย มันชนกันนะคะ คุณครูบางคนสอนหลายปอนะลูกนะ ดังนั้นมันอาจจะชนกันนะคะ ถ้าชนกันคุณแนทก็ต้องได้เป็นคนสอนนักเรียนเองไหนใครจะมาเรียน onsite วันที่ 22 บ้างคะ ยกมือขึ้น ใครจะมาเรียน onsite มีออนิวคนหนึ่ง การนัชชาด้วยเหรอลูกใช่ไหม หนูจะมาเรียนวันที่ 22 ใช่ไหมคะ ถือว่ายอดนักเรียนที่เรียนออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะ นักเรียน 32 คนนะคะ เยอะเหมือนกัน เราต้องพยายามเขียนด้วยนะคะ นักเรียนวันนี้เจอปัญหาแล้ว เพื่อนที่มาเรียน onsite เกิดปัญหาอะไรรู้ไหม คนที่เรียนออนไลน์ไม่เคยเขียนงานเลยนะคะ พอมาโรงเรียนก็ไม่ยอมเขียนงาน แล้วก็ปรากฏว่าแบบฝึกหัดนะคะ หน้าว่างเต็มไปหมดเลยนะคะ วันนี้คุณครูขึ้นไปดู แล้วก็บางคนนะคะ เขียนช้ามาก เวลาคุณครูก็ขึ้นกระดานก็เขียนไม่ทันนะคะ เด็กๆ เราต้องฝึกเยอะๆนะคะ บางคนนะคะ ไม่เคยเรียนออนไลน์เลย แต่ว่ามาเรียน onsite นะคะ เขียนหนังสือไม่เป็นก็มีนะคะ นักเรียน อันนี้ก็คือหนักจริงๆนะ เราต้องเขียนหนังสือนะคะ นักเรียนเราอยู่ป.1 แล้วเราจะเหมือนน้องอนุบาล3ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ อนุบาล3เราก็เขียนหนังสือมาแล้วอะงงมากเลยบางคนเมื่อเช้านี้คุณแอขึ้นไปสอนนะคะ วิชาที่ครูฝนมาแทน คุณแอก็ต้องขึ้นไปสอนห้องครูฝน ปรากฏว่าบางคนเขียนหนังสือไม่เป็นนะคะ จับดินสอยังไม่ถูกวิธีเลย เป็นไปได้ยังไง เป็นไปแล้ว เนื่องจากว่าไม่เคยเข้าเรียนออนไลน์เลยนะคะ แยมโลไม่คิดถึงน้ำทิพย์หรอแยมโล
คิดถึงค่ะแต่แม่บอกว่าไม่ให้ไปค่ะเพราะว่าค่อยไปตอนปีใหม่ค่ะ
อ๋อ
คุณครูนะครับ
ครับ
หนูหาสมุดสีขาวไม่เจอครับ
หนูไปวันที่ 22 ค่ะโรงเรียน
หนูดูได้ไหมครับ
กระดาษสีขาวใช่ไหมน้องทายไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแนทหาให้ใหม่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณแนท
สมุด
ขอธุรการให้
คำศัพท์สีขาวครับ
สมุดคำศัพท์สีขาว หนูหาไม่เจอเหรอลูก
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแนทส่งให้ใหม่เดี๋ยวคุณแนทส่งไปที่ไลน์ทายนะ ทายถึงคำที่เท่าไหร่แล้ว ทายถึงคำที่105หรือยัง
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเดี๋ยวคุณแนทส่งให้ลูกไม่เป็นไร รักษาเท่าชีวิตนะคะนักเรียนสมุดคำศัพท์เนี่ย คุณแนทส่งให้เรียบร้อยแล้วน้องทายดูได้เลย เหลือเวลาอีก8นาทีนะคะก็จะหมดเวลาแล้วนักเรียนก็จะได้พักแล้วนะคะเหนื่อยไหมคะวันนี้เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับเรียนตั้ง8 ชั่วโมงเลย
ไม่ ไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเนาะคุณครูก็
จีก็สงสัยเหมือนกันนะจาก6
เหนื่อยเหมือนกันนะคะเด็กๆแต่ว่าเราก็ต้องอะไรคะเราก็ต้อง
เรียนตั้ง 8 ชั่วโมง
สู้ นะคะเราเรียนมาวันนี้8ชั่วโมงคุณครูก็พูด8ชั่วโมงเหมือนกันนะคะวันนี้คุณแนทยังไม่ได้หยุดพูดเลยพูดเต็มเวลาด้วยนะคะ
พูด
รู้สึกว่าสอนออนไลน์เนี่ยจะพูดเยอะนะคะมากกว่าสอนในห้องเรียนอีกนะคะสอนในห้องเรียนเรายังมีเวลาให้ทำแบบฝึกหัดนักเรียนยังเขียนช้านะแต่ว่ามาสอนออนไลน์เนี่ยพูดทั้งคาบเลยนะคะไม่ได้หยุดเลย วันนี้8ชั่วโมงนะคะ8ชั่วโมงจริงๆ
จากพูด6ชั่วโมงกลายเป็น8ชั่วโมงได้ไง
ใช่ นักเรียนคะคุณแนทฝากอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวห้องคุณแนทนะคะคุณแนทจะส่งลิงก์ให้เหมือนเดิมแต่ว่าต้องรอคุณครูเขาสร้างลิงก์ก่อนนะลูกนะเพราะว่าวันอังคารกับวันพุธนะคะคุณแนทลานะคะ นักเรียนจะเจอคุณแนทอีกทีนึงวันพฤหัสเลยนะ วันพฤหัสให้แต่งเครื่องแบบลูกเสือให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนโอเคไหมคะ จะใส่เป็นเสื้อพละก็ได้แต่ว่าหรือว่าจะใส่เป็นชุดนักเรียนก็ได้นะคะแต่ว่าต้องผูกผ้าพันคอให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมหมวกไว้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าเราเป็นการเรียนปกติแล้วเพื่อนๆที่มาเรียนออนไซต์ก็แต่งกายเหมือนกัน
ใส่ชุดนักเรียนทุกวันเลยเหรอคะคุณครู
อะไรนะคะ
ต้องใส่ชุดนักเรียนทุกวันเลยเหรอคะคุณครู
ใช่แล้ว หรือว่าถ้าใครซักไม่ทันนะคะ อนุโลมให้เป็นชุดลำลองได้ แต่ว่าที่จริงอ่ะเราต้องใส่ชุดนักเรียนนะคะ นักเรียนหรือว่าชุดพละก็ได้นะคะ คุณแม่ฝากเรื่องนึงนะ ในวันอังคารกับวันพุธนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆทุกคนเนี่ยเข้าเรียนให้ตรงเวลานะคะ เราไม่ได้เรียนคาบแรกเวลา 9 โมงเหมือนเดิมแล้วนะลูก นักเรียนต้องตื่นให้เช้ากว่าเดิมนะคะ เหมือนกับเรามาเรียนที่โรงเรียนปกติเลย
ปกติเลย
กินข้าวให้เรียบร้อยกินข้าวให้ก่อนเวลา
เรียบร้อยกินข้าวให้ก่อนเวลา
8 โมง
8 โมง
ดาด้าปิดไมโครโฟนก่อน
ดาด้าปิด
คุณครูพูดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเปิดไมโครโฟน เราจะเริ่มเรียนนะคะ วิชาแรกเวลา 8:20 น.นะคะ เด็กๆ ดังนั้นนะคะ จะเรียนก่อน ครั้งที่แล้วประมาณ 40 นาทีเลยนะคะ ครั้งที่แล้วเรายังเริ่มเรียน 9 โมงใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้เริ่มเรียน 9 โมงแล้วนะคะ เริ่มเรียนเวลา 8:20 ดังนั้นถ้าใครเข้าสายนะคะ นักเรียนก็จะไม่ทันเรียนคาบแรกนะคะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขาจะสร้างลิงก์แต่ว่า นักเรียนก็ต้องเข้าใจคุณครูเขาหน่อยเนาะว่าคุณครูเขาต้องยืนเวรด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะแบบสร้างกลุ่มช้า เช่นเหมือนเมื่อเช้านี้นะ คุณแนทก็ต้องไปดูแล เพื่อนๆที่เขามาเรียนออนไซต์ด้วยนะคะ ดังนั้นคุณแนทก็รีบวิ่งมาเลยนะคะ ยังไม่ทันได้ตั้งเครื่องเลย แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณแนทจะแจ้งคุณครูเขาไว้นะคะ ให้ตั้งเครื่องแต่เช้าหน่อย